อยากเห็นฟลอเรน rank อ่ะ โหสบายมากฮะ งั้นไปดูกันเลย ก่อนอื่นนั้น ไฮไลท์มา
Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta ride or die.
Out that way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops, drop top, drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้กับผมตาแบงค์ Channel อีกเช่นเคยนะครับ ครับแล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม อาร์ วี อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Florentino ในตำแหน่งของ offlane นะฮะ ยืนกับลิกเตอร์เนาะ ก็น่าจะยากพอสมควรอยู่ โอเค ก็ถ้าเข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะฮะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ ก็ถ้ากดกันแล้วก็มารับชมคลิปกันเลยนะฮะ โอเค ขอให้รับชมคลิปอย่างมีความสุขด้วยนะ ระหว่างที่ลิกเตอร์เขาลงไปงัดที่เลนกลางเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เคลียร์ creep ให้ได้เร็วที่สุดนะ แต่ผมตีช้าเนี่ยมันก็เลยแบบว่าอืดๆหน่อยนะ อย่างทีมเขาตอนนี้ mage เขาเคลียร์แล้วเขาขึ้นมา gank ทันทีเลยเนาะ เขาเลือกที่มา gank บนนะเพื่อที่จะกดดันผม เพราะเนื่องจากว่าลิกเตอร์ก็กดดันผมไล่อยู่แล้วในช่วงต้นเกมแบบนี้ แรดก็เลยมาซ้ำเติมผม ตอนนี้แรดไม่รู้ไปไหนแล้วนะ ดูฮะ แค่ลิกเตอร์เนี่ยมันก็กดผมได้อยู่แล้วนะ ผมก็เล่นยากพอสมควรอยู่แหละ ตอนนี้เลือดผมเหลือครึ่งหลอดนะฮะ แค่โดน skill งัดของเขา ก็เจ็บเอามากๆแล้วนะฮะ ผมเลือกที่จะกลับบ้านเลยนะ โอเค ก็เอาขึ้นไปต่อนะ ตอนนี้ลิกเตอร์หายนะ แต่เลนล่างน่าจะตายหมด ทีมเราน่าจะได้หมดแหละ ได้หมดจริงๆฮะ แตกสี่ ผมเลือกที่จะตีมังกรใหญ่ก่อนนะ เออ มังกรไม่ใช่มังกรใหญ่เดี๋ยวมังกรเล็กนะ โอเค เขาอยู่พุ่มข้างนี้ ผมก็จะเข้าพุ่มข้างนี้ นี่ อยู่ให้ไกลพุ่มเขาไว้นะ ใครจะได้งัดเรายากๆ เขารอให้ผมออกมาเคลียร์คลิปก่อนแน่เลย นั่นไง เขารอไม่ไหวแล้วเขาก็ออกมานะ ก็ ลำสวนไปฮะ เมื่อกี้นี้เขาโดนผมลำไปสองดอก ไอเทมผมจะเลือก ออกถุงมือกับ สะท้อนก่อนนะฮะในช่วงต้น รวมกับรองเท้าแล้วเป็นสามชิ้นนะฮะ กิเลนมาพอดี น่าจะได้อยู่ ไม่ได้นะฮะ ได้แต่บัฟ คนปล่อยไปก็ได้ ไม่ถึงนะฮะ กดสปินเลย กดสปินแล้วเคลียร์คลิปต่อ เคลียร์คลิปเสร็จกลับมา ดูจากนี่แล้วไม่ต้องกลับแล้วฮะ เฮ้ย เกือบโดนงัดนะฮะ เขาวิ่งไปกลางแล้ว จริงๆผมต้องควรไปนะ แต่ผมมัวตีนกอยู่ <laughs> ที่จริงต้องไปนะฮะ ต้องไป เดินตามเขาเลยนะ คลิปบนไม่ต้องเป็นไรครับ เพราะคลิปชนต่อชนกันอยู่ละ สโลทีได้ไหม อ้อมหลังให้อยู่ คาเฟนี่ติดสโลอยู่ โอเค หนึ่งตัวพอก่อน อย่าเพิ่ง โอเค เทลได้ ต้องบอกให้เพื่อนสลับนะเนี่ย สลับไหม ผมเดินขึ้นมาเคลียร์ creep นะฮะ เพราะว่าช้างเขาเดินขึ้นมารอ carry แล้ว แต่ ลมเราก็ขึ้นมาแล้ว แต่ carry เราก็เคลียร์ creep อยู่ ทีนี้ผมเคลียร์ creep เสร็จผมก็เดินลงไปนะ แปดหนึ่งนะฮะตอนนี้ ถุงมือเรามาแล้วนะ
It's good to spend some time with lower folks.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น เฮ้ย อย่าเพิ่งแรดใจเย็นเพื่อน คาเฟนี่กับลินดิส อืมแต่โดนว่ะ โอ้โหล้างสถานะไปละ ตาย บนสามนะฮะตอนนี้ ดักตรงนี้ก่อนเผื่อเขาเดินมา อันติเปิดเลย ติดสโลนะ ติดสโลเลยเอาไม่ได้ โอ้จะตายจะตายจะตาย เจนก่อนเจนก่อน ทีมเขาก็ไม่ตายลินดิสน่าจะตายนะโอเค ถ้าลินดิสไม่เดินเข้ามาเมื่อกี้นี้ก็ไม่ตายนะครับ
Relationships are such a bother.
โอ้คาเฟนี่ตายแน่นอน เรียบร้อย ดื้อไม่กลับนะฮะ ดื้อไม่กลับ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
เข้าด้านหลังแบบนี้เลย โดนดอกตาย ถ้าโดนไม่โดนก็ไม่ตายนะเมื่อกี้นี้ ผมรับไม่ได้ เพราะว่า เขาล้างสถานะไป เดินอย่างสบายใจเสื่อมเลย ลาดช็อตนะ โอ้อยู่นี่เหรอ เทียบเลยล่างกอกันเยอะแล้วนะ ต้องไปเคลียร์ เพราะมันเป็นเลนเรา โอเค ยังไงเอ่ยที่เลนบน แต่เป็นไงไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวผมแวะเคลียร์กลางก่อน เดี๋ยวเข้าไปตีเลย โอ้ไม่ได้ว่ะแรดมา
Any ladies here that need saving?
ถ้าผมเข้าไปอันติเนี่ยน่าจะได้เนี่ยเนี่ย กดสปินแบบวิ่งเข้าไป ได้ฮะ มาตัวหนึ่ง ก็ดีอยู่ สะท้อนเรามาแล้วนะฮะ เราอึดแล้ว ยืนด้านหลังแบบนี้เลย ชาฟนี่มาแล้ว ป้อมแตกแล้วนะ โอ้ ดอกไม่โดนเฉยเลย บอสไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตายไปดีฮะ ถ้าแบบนี้ ตอนแรกผมเข้าไม่ถึงตัวมัน เกือบตายนะ ทางเปิดแมปไปแล้วนะ กลับบ้านก่อน โอ้ อิลิดิสมา โอ้สิบเก้าต่อหนึ่งนะฮะ
Ah, relationships are such a bother.
เดอะแลกแล้วเอาเรื่องนะเนี่ย ทีนี้ผมก็จะเริ่มตีเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าออกโอมิอาร์ม ถ้าเรา ไม่มีตีเร็วมันก็จะลำช้าๆหน่อยเนาะ ที่จริงมันการมาลำมันต้อง speed สูงหน่อย ตักพุ่มนี้นะ เผื่อมีคนมา เห็นผมนะฮะ เนื่องจากว่า มันกระตุกไปหนึ่งที อืม ใจเย็นเพื่อน สามตัวเลนบน ได้ไหมเนี่ย มีลิกเตอร์ด้วย แรดมา ตรงนี้ก่อน ถอยก่อน อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
คิเลนเข้า สปินไป แตกสอง แบบชิวๆ เมื่อกี้นี่มีแบบชะงักไปนิดนึงด้วยนะ มีการเดินมาเก็บดอกไม้ รู้สึกว่าติดสโลว์ให้เดินช้าหน่อย จริงถ้าเราเล่นเป็นสาย damage มันก็จะลำเร็วตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ แบบว่ามี Broken Spear อะไรประมาณนี้ ป้อมจะแตกนะ
Fairest lady.
ถ้าเครีมาอยู่จะโถมได้อยู่ แต่ไม่เป็นไรผมเข้าไปตีป้อมได้อยู่ ถ้าเราได้โอเมอาร์มาเนี่ยเราจะตีเร็วนะฮะ เราก็จะลำเร็วขึ้นมาหน่อย
That's good to spend some time
ถ้าสตันโดนผมเข้าแล้วนะ ดอกไม้โดนอยู่แต่ติดสโลอยู่ โอเคสปินไม่มีนะ โอ้ มันไม่โยกไปหาแครี่มันวะ มันโยกมาหาช้างเฉยเลย สงสัยปรับผิด ผมปรับอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูก่อน อยู่ที่โหมดควบคุม โอ้ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุด เอาอันนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร ถอยก่อนเทล ถอยก่อน ใจเย็นเพื่อน มาด้านมาด้านล่างเลยนะเทล ไม่มีใครมาดันป้อมล่างเลยเหรอ ต้องหนีว่ะช็อตนี้ ไม่ได้ไม่ได้ เราจะต้องไม่ตายนะฮะ ตอนนี้เหลือผมคนเดียวที่ไม่ตาย กลับเลย ก็เดินขึ้นมาใหม่ โอติเมตว่ะ เอาเรื่องว่ะ ยิงฟรีตายน่ะ เออ อลิสได้คิวเฉยว่ะ
Such a bother.
โอ้ อลิสสองคิวแล้ว อย่างโหดเลย ทีมเขา ตัวป่าตายแล้วนะ ดินดิส มันก็จะเดินช้าหน่อยๆนะฮะ มันอืดๆหน่อยเพราะว่า เราไม่มี Broken Spear ถ้าเราออกเซต Broken Spear มันจะเดินเร็วนะฮะ เพราะว่า passive ของ Broken Spear เนี่ยมันจะทำให้เดินเร็วอยู่ โอเค ก็จบไปแล้วนะ สำหรับ Florentino ของผม ประมาณนี้นะฮะ เล่นง่ายๆง่ายๆสบายๆนะฮะ ไม่ต้องอะไรมากมาย ทีมได้เปรียบ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ถ้าใครจะออกเป็นสาย damage ตั้งแต่ต้นก็ได้นะ แต่ผม เห็นทีมเขาเป็นทั้งลินดิสแล้วก็ คาเฟนนี่นะฮะ แล้วก็ลิกเตอร์น่าจะได้รับ damage อย่างหนัก ผมก็เลยออกเป็นเซตตามรูปต้นคลิปนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Florentino ของผมได้ เอ็ม วี พี ด้วย เนื่องจากว่าไม่ตายนะฮะ โอเค สกอร์ของผมก็ kill เจ็ดตายศูนย์ assist หกนะฮะ เพื่อนเขาตายผมไม่ตายคนเดียว โอเค นี่นะฮะ ก็เฟนิทูสแล้วก็เกาะตายเกิดก็ได้ฮะ damage สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ <laughs> น้อยมาก แต่ก็ได้อยู่ โอเค ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย